นี่กูลงไปกี่คลิปแล้วเนี่ย มาเกมหมาหมา Shockwave Racing นะครับ เกมโคตรหัวร้อน โอ้เกลียดบูมแมลงอ่ะ เนี่ย เนี่ยเป็นเนี้ยโอ้โห นี่ เกมหมา เนี่ยผมบอกเลยว่า คุย เนี่ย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 มันเป็นแบบนี้เนี่ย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  นี่เกมอะเนี่ยมึงดูเกม ดูความสนุกเพลิดเพลิน กับการที่คุณต้องกระโดดหลบเลเซอร์นะครับ เนี่ยดู โดนแค่เส้นไรผม ตายแล้ว เนี่ย ผมบอกแล้วมันเป็นเกมที่เราไม่ควรเล่นนะครับแต่ผมก็จะเล่นเพื่อยอดวิว แค่นั้นแหละ เฮ้ย ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยโดนผ่ากลางเนี่ยเป็นเนี่ยอะไรสัตว์ ชึบชึบ มา เราต้อง เล่นเกมนี้ต้องใจเย็นๆ ถ้าไม่เย็นเราก็จะกลายเป็นไอ้หัวหลอก อืม อืม เราจะเป็นแค่หัวร้อนคนนึงนะครับ ไอ้ขี้ไอ้ขี้โมโหหัวร้อนนะเม เล่นเกมนี้ลองใจเย็นๆนะครับเป็นไปทีละสเต็ปอย่าเร่งรีบอย่ารีบร้อน การที่เรารีบร้อนเนี่ยมันจะทำให้เรานั้น ตายง่ายแบบ ตอนแรกนะ อ่าแล้วก็วิ่งไป วิ่งไป โดนดีสัสโดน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  โดน บอกให้โดน เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะครับ เกม แบบนี้ครับ obby เรื่องปกติของ obby นะครับแค่มันยากชิบหายไปป่วงแล้วก็แข่งกับเวลาคุณเห็นใน เลขสอง เลขสองนาทีนี้หรือเปล่าครับ นั่นแหละครับคือเลขที่คุณจะ ต้องแข่งกับมันนะครับ อีกสองนาทีแห่งความทรมานเนี่ยเนี่ย แล้วถ้าเราอยากได้วินอ่ะเราต้อง เล่นแล้วก็แข่งกับไปเวลา กูโดนแท่งเลยกูสาบานกูโดนแท่ง กูลืมมาโดโด โอ้เนี่ยโดนบีมกระดออายเลย โดนกบระเบิดบีมกระดออาย โอ้ย บริษัทผู้พัฒนาเกมระวังจะโดนกูตุ่มเปรี้ยตุ่มเปรี้ย อีกบิ๊กคลองคองคองเนี่ยมันดูดิเน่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  คอนไปสักที สัตว์สามนาทีความทรมาน คือ ชึบปึ๊บ ครับดู ดู step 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 เนี่ยแหมมันเนี่ยแน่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 โดดแบบโดดเนี่ยโดดโดดโดด แล้วก็โดดนะ ถ้าโดดเร็วเกินเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบหลายๆช็อตเมื่อกี้ที่ ให้ดูไปนะ ชึบดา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  ไอ้ Shockwave Racing เกมหมา เกมหมาหมาเฮ้ยหัวเราะเลย โอ้ยหัวเราะเลย เกมหมาเฮียเกมหมาไอ้สัตว์ หมาสัตว์โอ้ ไอ้หมา ไอ้หมาหมาเกมหมาหมา เวนเกมหมาหมาเฮีย เกมหมาหมาใครก็เล่นได้ยิบไป เกมหมาหมา ไอ้เกมหมาโชว์ให้ดูเลยเนี่ยเกมหมาหมา โอ้ย ว้าว ว้าวว้าว ไอ้คลิปจบนาทีไปเลยละโว้ย ไอ้ ไอ้เนี่ยตายโว้ เอาไหม เอาไหมเอาไหม ไอ้เดี๋ยวลืมดู เอามาโดดหนึ่งโดดสองโดดสาม หนึ่งดีๆใน เราก็ต้องวิ่งแบบ เฮ้ยด่านนี้ไม่มีเลเซอร์นี่ มันต้องงี้ free run free run แค่เรานั้นกะจะเออดีดีไม่เป็นแบบนี้ แกเราต้องการจังหวะดีๆครับเราต้องการจังหวะดีๆ ถ้าเราไม่กะมันก็จะยังไง อ่า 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 กระจอก โอ้โหยี่เออ คุย กระเป๋าโลเฮียเจอกูกระเป๋าโล กระเป๋าโลเฮีย เกมกระเป๋าเลยสัตว์เจอกูในเกมกระเป๋าเกมกระเป๋าไง เกมกระเป๋าอ่ะ กูผ่านแน่ตรงนี้ละ ชึบชึบเจ็บดอดดอดดอด ตาย เย้ ชึบ ลงข้างอย่าลงตอนนี้ ไม่ไหวแล้วเฮีย ไปคลิป ไม่ต้องมาดู เฮ้ยเกมมามา